มาครับ มาครับ ค้ำกล้วยกันวันนี้ ตอกหลัก แล้วก็เอาออก นี่ครับ เอาออกเสร็จก็เอาไม้ใส่ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมนะ หอมทองปทุม จะซ้ายหรือขวาก็ได้นะ อของเครือกล้วย แต่หลักๆก็คือจะต้องให้อยู่ เวลาเรามัดให้อยู่กึ่งกลาง ที่สุด หรือไม่ก็ต้องทำเป็น มัดสองที่ถ้าสูงหน่อย เชือกฟางก็ต้องใช้เป็นแบบแบบแบนนะครับ หนาๆหน่อย อันนี้มันบางไปหน่อย เพราะว่ามันจะได้ไม่บาดต้นกล้วยอ่ะเนี่ยเวลาเรารัดเราดึงเนี่ยมันจะไม่บาดเท่าไหร่ พอเรา ค้ำเสร็จแล้วก็ ดัน หน้าอกก็ได้หรือว่าด้านข้างก็ได้ ส่วนมากผมใช้ด้านข้าง เพราะว่าเราเวลาเราดึงเงี้ยมันจะดึงง่ายเนี่ยดึงออกไปเงี้ย แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราเราดึงไม่ได้นะถ้าอย่างเงี้ยมันดึงไม่ได้ดึงงี้ไม่ได้ แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราดึงได้ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยครับดึงเข้าไป มันจะดึงง่ายกว่า ดีกว่าจะมาทำอย่างนี้นะ ไม่ได้ไม่ได้ครับผิดวิธี <laughs> อ่ะพอคิดแล้วก็เริ่มมัด จะกี่เปลาะก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกใครมีกำลัง ที่จะซื้อเชือกฟงเชือกฟางเยอะๆหน่อยก็ว่ากันไป แล้วก็มัด มัดก็แล้วแต่สะดวกครับ กี่รอบก็ว่ากันไปแล้วแต่ชอบ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ควรจะทำแบบไหน อืม มาเดี๋ยวให้ดู วิธีเอา ไม้ลงนะครับ นี่ตัวนี้นะ ก็ใช้ตัวนี้ตอกลงไป แล้วก็ถอนออก อ่า ควรจะทำตรงไหน ก็คือชิดจากโคนออกมาไม่เกินสามสิบเซนนะครับ ทำไมถึงไม่เกินสามสิบเซนเพราะว่าเราเอาไม้เนี่ยเข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับ จะเบียดกับ ลูกกล้วย เวลาเราเอาไปขายมันจะไม่ได้ราคา อ่า เนี่ย พยายามชิดให้ได้ที่สุดครับ แล้วก็ ตัวที่ตอกเนี่ยตัวที่ตอกเนี่ยควรควรจะอยู่ตรงไหนก็คือควรจะอยู่ นี่เห็นเห็น เห็น ปลีกล้วยไหมครับ ตรงทิศเดียวกันกับ ที่ ปลีกล้วย นี่ เพราะอะไรเพราะว่าน้ำหนักเขาจะมาทางนี้ อืมถ้าเราจะค้ำเราก็ต้องค้ำตรงที่ทิศเดียวกับที่เป็นปลีกล้วยนะ อ่า แล้วก็ตรงที่สอดไม้นะครับ อ่ะ เห็นไหมเนาะมันย้อนแสงหน่อยๆอ่ะ ย้อนแสงหน่อยๆอ่าจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบอันนี้ เพราะว่าหลักการสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ เราตอกหลัก แล้วก็น้ำหนัก ที่ มันเอ็นมา อ่า ดูจากตรงไหน เพราะเราจะจะค้ำซ้ายหรือขวานะครับนี่ครับ ปลายใบกล้วยต้องชี้มาทิศทางเดียวกันกับ ปลีกล้วย อ่านี่มันมีสองข้าง นี่ ก็เลือกเอาเพราะว่า แค่เจ็ดสิบห้าวันนะเราก็ตัดแล้ว เพราะว่ามันสร้างแป้งเรียบร้อย พร้อมที่จะ ตัดได้เลย นะครับ อ่าระยะเนี้ย กล้วยจะอร่อยที่สุดแต่ถ้าเริ่มเกิน เจ็ดสิบห้าวันขึ้นไปไปจนถึงเก้าสิบวันเนี่ย กล้วยมันจะไม่เวลาเราบ่มเนี่ยมันจะไม่ออกเปรี้ยวอมหวานนะ มันจะออกไปทางหวานซะมากกว่า หลายๆคนมันเวลาเรากินมันรสสัมผัสมันจะประมาณเอ่อหวานบ้างเปรี้ยวนิดๆเนี่ย ระยะประมาณเจ็ดสิบห้าวัน กำลังกำลังกำลังสวยเลย เจ็ดสิบห้าวัน อายุราวๆนี้ หลังจากตัดปีกล้วยตรงเนี้ยนับไปเลยเจ็ดสิบห้าวันตัดออกเลย อืม แต่ถ้าใคร ไม่ได้ซีเรียสก็ปล่อยไปจนถึง สุก สุกติดเครือเลยเอาง่ายๆ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบวัน หนึ่ง ร้อยยี่สิบวันก็คือเขาจะเริ่มสุก สุกติดเครือเลย อืมแล้วแต่ชอบนะครับแต่แต่แต่ในเชิงพาณิชย์เขาทำอยู่ประมาณนี้ ก็คือเจ็ดสิบห้าวันเขาก็ตัดออกเจ็ดสิบห้าวันเขาก็ตัดออกแล้วก็เลี้ยงต้นใหม่ ประมาณนี้ครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ